เดี๋ยวจะพาไปหาตรงที่เคยมาเก็บนะครับผม อันนี้เป็นป่าที่ใกล้บ้านนะครับ เอานี่ครับผมเจอแล้ว แต่ว่าเป็นเห็ดชนิดไหนผมยังไม่ทราบนะครับ มันไม่เหมือนเห็ด คาโยแฮนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอเค อันนี้จะเป็นเห็ดเลือดนะครับผม ให้เป็นเห็ดเลือด แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไปศึกษาอีกทีนึงนะครับ เห็ดเลือดพันธุ์ที่มี ตาข่ายครับผม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูตรงที่ผมเคยได้ปกตินะครับ ว่าจะมีไหมคือใบไม้สีนี้เลยอะนะครับ เงียบมาเอ้านั่นไง หัวโผล่มาแล้วครับผม ไม่มีใครมาเก็บด้วยเว้ย นี่ไง สีใบไม้เดียวเลยครับผม เห็นไหม สีเดียวกันเลยครับ นี่ครับ มาขโมยเกิดแล้วนะครับผม หรือว่ามาลักเกิดนั่นเอง อุ้ยนั่นไงดอกหนึ่ง นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง อันนี้อยู่ใต้ป่า ในภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า beech นะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้เนี่ยก็บอกผมด้วยนะครับ ว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียก ว่ายังไงนะครับ แต่ว่า ลักษณะป่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแปลนเออเตอจังสิล่ะครับ นี่นะ ต้นไม้ นะครับ ลักษณะของต้นก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวหาต่อกันเลย เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว ดอกหนึ่งนี่ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เอาหาไปหามาก็จะได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมตัดขาทีหลังเนาะ ต้องใช้ความละเอียดแบบ 1085 พิกเซลกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับ เพราะมันใบไม้มันแบบสีเดียวกันเลยอะ เดินวนกลับมาที่เดิมครับผม ก็เจออีกแล้วอ่ะ อีกอันนึงอ่ะครับ อันนี้เราไม่ต้องรอนะครับ เอาเลย โอ้ นี่ขาสวย อันนี้ขาสวย ได้นะครับ ได้อยู่ เนี่ยวนมาอยู่ที่เดิมนะครับผม ไม่ได้ไปไหนเลย เห็นไหมครับ บอกว่าให้เดินวนไปวนมานะครับ เดี๋ยวก็จะเจอเองนะ เดี๋ยวเราหาเห็ดก่อนนะครับผม เห็นเห็ดไหมเอ่ย ครับ เห็ดอันนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่อยู่กับ ที่เก็บจากต้นสนนะครับผม ด้วยความที่เขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ใบไม้มันเป็นสีนี้นะครับผมหัวเขาเนี่ยก็จะไม่เป็นสีดำ มากนะครับผม แล้วก็มีความ ค่อนข้างที่จะแห้งพอสมควรนะครับที่ดอกของเขานะครับผมเขาจะไม่แบบ ไม่ชื้นนะ แต่ผมชอบนะนี้เพราะมันแน่นนะครับผมเนี่ยมันแน่นมากนะครับ ส่วน เห็ดผึ้งหวานที่อยู่ในป่าสนเนี่ยเขาก็ สีของเขาเนี่ยเขาจะเนียนกว่านะครับผมตรงดอกนะแล้วก็ขาเขาเนี่ยเขาจะไม่แน่นขนาดนี้นะครับ มันอาจจะเป็นด้วยที่ดินด้วยนะครับผม แต่นอกจากดินแล้วเนี่ยก็มันก็จะมีพันธุ์นะครับผม ซึ่งบางทีเราอาจจะแยกไม่ออกนะเพราะว่ามันคล้ายกันมากนะครับ แต่ก็จะเป็นแบบอีกพันธุ์หนึ่งที่แบบคล้ายกันมากๆครับผมแต่ไม่ต้องห่วงถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย เขาก็กินได้นะครับผม ถ้าเป็นออกมาลักษณะแบบนี้นะก็ถือว่ากินได้ ข้อสังเกตนะครับของเห็ดผึ้งหวานเนี่ย คือ ดอกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อาจจะมีสีดำบ้างสีน้ำตาลบ้างออกเป็นโทนแบบนี้บ้างนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยตรง จากดอกมานะครับผมประมาณช่วงนี้นะครับเขาจะมีตาข่ายนะครับผมตาข่ายเนี่ยจะต้องไม่ใช่ตาข่ายแบบ เห็นชัดเจนนะมันจะเป็นตาข่ายสี ขาวๆเลยครับมันจะไม่ใช่ตาข่ายแบบ สีน้ำตาลปนอะไรอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ เห็นไหมครับมันจะมีเป็นตาข่ายเป็นแบบสีน้ำตาลแดงนะครับผมอันนี้จะไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะ ครับ เนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเห็ด อินดิโก้อีกพันธุ์หนึ่งนะครับผมอินดิโก้ที่ มีตาข่ายนะครับผม แต่ไม่ใช่เป็นอินดิโก้ที่เป็นเขาเรียกว่าเห็ดเลือดนะครับอันนี้จะไม่ใช่เห็ดเลือดโดยตรงนะ แต่ว่ามันก็จะกินได้เหมือนกันนะครับผม ไปดู อ๋อเจอเห็ดอีกพันธุ์หนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งนะครับที่กินได้นะเอาไปสามารถแกงรวมได้นะครับผมแต่ว่าเห็ดพันธุ์นี้เนี่ย เขาจะขออนุญาตแล้วกันถ้ายังไงก็เอาไปด้วยแล้วกันอ๋อมันแก่แล้วนะครับเห็นไหมเหลืองๆแล้ว ข้อสังเกตนะครับคือหัวของเขาเนี่ยมันจะแตกแบบนี้เลยนะครับผม มันจะแตกนะ ดอกที่มันตุมๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกนะครับผมข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นรังผึ้งอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยข้อสังเกตของเห็ดผึ้งทำไมเรียกว่าเห็ดผึ้งนะครับเพราะมี2ชั้นนะ ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นดอกเห็ดธรรมดานะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นรังผึ้งอย่างที่บอกนะครับ จะเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับผม อันนี้กินได้นะปกติ แต่ว่าผมไม่เอาไปดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันแก่แล้วอะนะ สำหรับที่ที่เห็ดเกิดนะครับ ก็คาดเดาได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ตรงที่เขาเคยเกิดเนี่ยเขาอาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับผม แล้วแต่สภาพภูมิอากาศของในแต่ละปีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งตรงข้ามนะว่าจะมีให้ผมไหมนะครับ คือเป็นที่ที่ผมเคยเก็บประจำนะ แต่ว่าก็ลุ้นกันครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะไม่ ตัดต่อนะ จะให้แบบ ให้ความรู้สึกจริงเลยนะครับ ถ้าเกิดเจอเห็ดนะครับผม มีไหมเอ่ย คือเงียบๆเนาะ มีไหม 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 เอ้ย เอ้ย อุ้ย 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 มี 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 นี่ไง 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 ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกใหญ่ด้วยครับผม อือหือ นี่ โอ้ อวบแน่นหนาครับผม ระหว่างที่เก็บเนี่ย สายตาก็สาดมองไปที่อื่นด้วยนะครับ เนี่ย อาจจะโดนแบบแทะเล็มแล้วนะครับผม แต่ว่าคือเขาสมบูรณ์มากนะ เห็นไหม เนี่ย แน่นมากครับ เดี๋ยวตัดขานะ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ เดี๋ยวตัดขากัน นี่ ดูสิ โอ้โห แน่นมากครับ คือขาแน่นมากเนี่ย ไม่มีหนอนด้วยนะ นะครับ ความจริงแล้วอ่ะ เห็ดผึ้งหวานจากป่า บือนี่นะครับผม คือจากป่านี่แหละ เขาจะให้ความแน่นมากกว่า แล้วก็หนอนเขาจะชอนไชน้อยกว่านะครับผม แต่ก็แล้วแต่ป่าอีกแหละนะ บางป่าก็ชื้น ก็จะมีหนอนเป็นพิเศษนะครับผม เนี่ยแน่นมาก ดูสิ ถ้าเกิดตัดตรงกลางเนี่ย รับรองว่าขาวจั๊วะเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ตัดที่บ้านแล้วกันเนาะ ไปรวมกันกับเพื่อน หาต่อเมื่อกี้สาดสายตาแล้วก็ยังไม่เจอเห็ดนะครับผม อุ้ย โหย โหย ต้องร้องแบบนี้เลย <laughs> ดูสิเพื่อนๆ ทุกคนครับ โอ้ย โอ้โอ้ แม่เจ้านะครับผม อันนี้ท่าทางจะค่อนข้างจะแก่แล้วนะ เนี่ยดูหัวเขา ดูหัวเขานะครับผม เน้นๆ เดี๋ยวผมเอา โอ้ โน่น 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 ดู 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 โอ้ แม่เจ้า โอ้ย พอดีกินเลยนะครับ โอ้ อุ้ย นั่นดอก โอ้ย สองดอกครับผม สองดอกอยู่พี้ สองดอกอยู่พี้ แข็งแน่นๆ เตี้ยๆ ล่ำๆ นะครับผม อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดอกนี้ เบิ่ง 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 โอ้ย อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งอย่างที่บอกนะครับ เป็นพันธุ์ที่อยู่ใต้ต้นปือนะ เห็นความแตกต่างของเขาไหมครับ ดอกของเขาเนี่ยจะใหญ่บานนะครับผม เป็นเพอเวอร์ เพอเวอร์ออกมาเนาะครับ แต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือมันแน่นมากนะครับผม โอ้ย เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับผม นี่เห็นบ่นี่ โอ้โห ไม่มีใครมาแตะเลย เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้คือไม่มีใครมาหาเลยเหรอเนี่ย หรือตาเซ่อ ตาเซ่อบ่เห็นบ่ นี่ดอกเล็กดอกหนึ่งนะครับผม โอ้ย จุก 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 แม่เจ้า โอ้โห โอ้โห ดูครับ ทุกคนครับ ดูครับ โห ตรงนั้นก็มีอีก โหย ตรงโน้นก็มีอีก ทุกคนครับ เห็นไหม นู่น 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 ชี้ ซี้ก็บ่ถืกแล้ว ตื่นเต้นแฮง เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน โห ทุกคนครับ ช่วยผมดูหน่อย ปาดติโถ ปาดติโถ โอ้ย นี่ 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 มีดอกเล็กด้วย ถ้าปล่อยไว้เนี่ย เขาอาจจะ อ๋อ มันแห้งแล้วอะ เนี่ย มันเนี่ยนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยพอดีเลยนะครับ โอ้โห ดูดอกนี้ มันพอดีเลยอะ ผมมาถูกจังหวะมากนะครับ โอ้ ตาย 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 อีกดอกหนึ่งครับทุกคน เก็บใหญ่ๆ ไว้ ดอกนี้ก็แบบ ย่อยไม่ที่ซะที่ไหนล่ะ ปาดติโถ ปาดติโถ นู่นดอกหนึ่งผมเจออีกแล้ว โน่นนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอากันเลย เดี๋ยวมันจะไปเหยียบ โอ้ ส่วนดอกนี้ <laughs> ถ้าเกิดผมเดี๋ยวถ่ายใต้ๆ ให้ดูนะ เนี่ย แมงนั้นกัดเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะ โอ้ จริงๆ เขาแข็งนะเนี่ย เอาได้นะ เอาได้อยู่นะครับ แต่ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อไหมเอ่ย คือ เดี๋ยวนะ เนี่ย โอ้โห ขาเขาแน่นมาก เอาดีไหม เอาเลย โอ้ย มันยังไม่แก่นะครับ ดอกมันเหลืองเฉยๆ แต่ข้างใต้เนี่ยมันยังไม่เหลืองดูสิ แต่แม่เจ้า มันเป็น ปล่อยให้เขากินไหม ทำบุญเถอะเนาะ แต่ว่าผมได้จกออกมาแล้วอะ มันจะตายไหมอะ ไม่เป็นไร โอ้โห ทุกคนครับ เห็นบ่นี่ พยุพิอยู่นี่ นี่ นี่ อีกอันนึง ผมมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันแบบสีเดียวกันเลยกับใบไม้ เอาเลย เอาเลย มันได้ที่แล้ว คือมาถูกที่ถูกเวลานะครับผม ถูกที่ถูกเวลาเป๊ะเลยนะครับผม พอดีแบบ อันนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาต่ออีกก่อน มีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาเก็บมากองรวมกันไว้ก่อนนะ โอ้ เจออีกแล้วดอกนึง ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก โอ้ สวย ดอกใหญ่มากดอกนั้น สมบูรณ์มากสุดๆ โอ้ย นี่ดอกนึงอยู่ข้างล่างเนี่ย เหยียบไหมเนี่ย กลัวเหยียบ ทุกคนครับ ดูดอกนี้ ดอกนี้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วอ่ะ โอ้ พระเจ้า นี่ดอกหนึ่งเห็นไหม เขาแบบต้องไม่อยากจะขยับถอนเท่าไหร่นะ เขาอยู่ ต้องต่อสู้ ออกมา โอ้ ทุกคนครับ ดู ดูครับ โอ้โห ดีใจสุดๆเลยอะแบบเนี้ย เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมตัดขานะ คือปกติผมเคยเก็บเขานะครับ จะอยู่บริเวณนั้นนะ ทีนี้พอผ่านไปหลายปีเนาะ เขาอาจจะแบบตรงนี้อาจจะสมบูรณ์กว่าอะไรเงี้ยครับผม เขาก็เลยเลื่อนมา เอ้า พูดยังไม่จบครับทุกคน ผมจะไปต้องโอ้ก่อน เพราะว่าผมเจออีกแล้วนะครับผม สามดอก อันนี้ก็ได้ไหม ได้อยู่ นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่ง โอ้โห แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดูขา ดูขา โอ้ แม่เจ้า ออนซอนนำผมแน่ครับ <laughs> โอ้ย ตาย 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 นี่ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ มีอีกไหมอ่ะ ต้องหาดีๆนะครับ ไม่งั้นเหยียบ แต่ผมเดินค่อยมากเลยอะ เดินค่อยมากนะครับ มันไม่พอดีไปมากกว่านี้แล้วนะครับ งามเลยได้ป่ะเนี่ย มีอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวผมลองเดินขึ้นไปทางนั้นดูแล้วกันเนาะ ทุกคนเจออีกแล้ว ทุกคนเจออีกแล้ว โหย สวยมาก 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 สวยมากเลยดอกนี้ ทุกคนครับ มาดู โหย ทุกคนครับ มาเบิ่งซอยผมแน่ ผมออนซอน ผมไม่เคยเก็บป่านี้ได้เยอะขนาดนี้ โห ขาเขา ดูขาเขาทุกคน เป็นหลุมเลย โอ้ ตาย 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 โอ้ย ตาย สิตายนำเห็ด โอ้โห สวยมากครับ สวยมาก สวยมาก ไป เดี๋ยวไปหากันนะครับผม มัวแต่ละเอียดละอออย่างนี้แหละ มาหาเห็ด ที่เล็กๆ เนี่ยก็เดินวนจะเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าหาไม่ละเอียดนี่หาไม่เจอแน่นอนนะครับ ดูสีใบไม้สิ มันอันเดียวกันเลยกับดอกเห็ดอะ เป็นตื่นเต้นแท้เนาะแถวนี้ แถวนี้เนี่ย มันก็มาลักเกิดนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้มันจะมีไหมนะครับ เพราะว่าบางทีอะผมก็เห็นมันมี บางทีมันก็ไม่มีนะครับ พอมันมี โอ้ย นั่น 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 มีอยู่แล้วนะครับผม ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว นี่ นี่ เริ่มเพิ่มเลย โอ้ จริงๆ เอาได้นะเนี่ย เอาไหม เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอา เพราะผมเห็นแบบ <laughs> ดอกขาวๆ อยู่ตรงนี้นะครับผม การดูนะครับผมว่ามันใช่ไหมเนี่ย ถึงแม้สีมันจะเปลี่ยนไปตามสภาพภูมิประเทศนะ แต่ว่าคือทรงของเขาเนี่ยมันจะเนี่ยดูได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นพันธุ์ที่แบบกินได้ไหมนะครับผม ก็ไม่เอานะ การเก็บเห็ดเนี่ยไม่มั่นใจ 100% อย่าเอานะครับผม ถึงแม้จะเป็นเห็ดที่แบบใกล้เคียงกับที่เรากินก็ตามนะ เราต้องมั่นใจนะครับผม โอเค ได้ดอกหนึ่งนะครับ กับสองดอก ดอกนั้นดอกแม่เป้งนะครับผม แต่ว่าเราเอาไว้ก่อนนะ เพราะเขาแบบออกไปทางแก่แล้วนะครับ นกกระแซวสวดๆ อยู่หนทางพุ้น อยู่ติดทะเลนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ อุณหภูมิสูงเลยแหละนะครับ มีไหมแถวนี้ มีไหม ถ้าเกิดทุกคนถามนะครับว่าทำไมผมถึงพูดไทย เป็นหยังคือบ่เว้าลาวนะครับผม ผมมีศิษย์นะครับผม ลูกศิษย์ที่เรียนภาษาไทยนะครับ ที่เป็นฝรั่งเนี่ย เขาก็ติดตาม YouTube ของผมนะ บางทีผมก็ใช้วิดีโอนี้ในการให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนภาษาไปในตัวนะครับผม จะได้มากได้น้อยเนี่ย อย่างน้อยเขาก็ได้มีวิดีโอได้ เห็นวิธีการพูดไทยนะครับผม คันเว้าลาวนี่เนาะครับ เขาก็สิบ่ฮู้เรื่องเนาะครับผม ก็เลยต้องมีภาษาไทยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม การใช้ภาษาของผมเนี่ย ผมใช้ภาษาหลากหลายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเดนมาร์ก ภาษาไทย ภาษาลาวนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้ซีเรียสนะว่าการใช้ภาษาเนี่ยจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาลาวหรือภาษาเดนิชนะครับผม เพราะว่าปกติก็ใช้แบบมั่วกันไปอยู่แล้วนะครับผม ในต่างสถานการณ์นะครับ อย่าว่าให้ผมเด้อครับผม คันผมเว้าไทยหลายเนาะครับ โดยความที่บางทีอาจจะมีความเคยชินเนาะ อยู่หน้ากล้องแล้วมันลางเทื่อมันก็แบบสิเป็นทางการ คือจั่งเฮาไปรายงานหน้าชั้นนะครับผม ก็สิประมาณนั้นล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปตัดขาเห็ดกันครับผม ไป พุ้นกองขาวเปิ้นเวิ้นอยู่บนทางพุ้นเนาะครับ <laughs> เอาพี่น้อง นี่ได้ดอกหนึ่ง เห็ดอิจิอยู่ เห็ดจิมิอยู่นี่ อยู่ผู้เดียวนี่ โอ้ย เรามาตัดขาเห็ดกันเลยนะครับผม เอาอันไหนก่อน เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ โหย สะอาดมาก ใสสะอาดมากครับ โพดโพ ออนซอนนำผมบ่ครับ ได้แล้วครับผม เดี๋ยวเอากุญแจออกก่อน เบิ่งตะมุตะมิก็มีนะครับผม อ่ะ บางคนบอกว่าอย่าตัดหลายว่าซั่นนะครับผม ขาน่ะ เสียดายขาก็มีนะครับผม ผมก็เสียดายนะ แต่ว่าคือบางทีมันดินมันเยอะครับ นะ ต้องให้เราแบบขาเหมือนเห็ดโคนเห็ดปวกเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ <laughs> อ่ะ จริงๆ ผมก็เป็นคนเสียดายขาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องตัดออกอะครับ บางทีถ้าเกิดมันเสียหาย มันมีกลิ่นของเชื้อราอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มาแบบมารบกวนรสชาติของอาหารนะครับ คนฝรั่งเนี่ยเขาไม่ล้างนะครับ เห็ดเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดผมเก็บสะอาดเนี่ย ผมก็ไม่ล้างนะ ผมก็จะแบบปัดๆ นะครับผม ปัดๆ เอานะ แล้วก็ทำอาหารเลยนะครับผม มันก็สะอาดนะ มันไม่มีดินเยอะขนาดนั้นครับผม ดูดอกนี้ โหย ไงล่ะ เกือบมันบ่มา เกือบมันขับรถไปไกล ทุกคนครับดู ตัดน้อยแล้วนะเนี่ย เห็นไหม ผมมันซ่อน ผมมันซ่อนอีหลีครับ คักแน่ โอ้ ดอกน้อยๆ นี่มันตาฮัก ถ้าเกิดเราปล่อยไว้เนี่ย เขาจะใหญ่เหมือนอันอื่นไหม ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าบางทีดอกเล็กมันก็เล็กนะครับ ดอกใหญ่มันก็จะใหญ่เลยตั้งแต่แรกๆ นะครับ ลักษณะของดอกเนี่ยมันก็เหมือนกับเราปลูกผลไม้อะครับ มันก็จะมีแบบ ลูกที่มันสมบูรณ์ใช่ไหม ลูกที่มันใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกที่มันเล็กนะ อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะอาจจะใหญ่ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไร เราได้มาเก็บแล้วนะ เราก็เอาไปเลยนะครับ ดูดอกนี้ขาเขาแบบ ขายาวมาก เพราะว่าแบบเขาเกิดจากที่ลึกนะครับ เกิดจากหลุม แล้วทีนี้เขาก็ต้องแบบโผล่ออกมา ใช่ไหม เขาก็ดันดันดันขึ้นมา ทำให้แบบ ขาเขาแบบยาวนะครับ ขาวนะครับ สะอาด คือด้วยความที่เขาฝนตกนะครับ ฝนตกแล้ว ฝนก็หยุดตกไปนะครับ มันทำให้แบบความชื้นมาแล้วใช่ไหม เห็ดเขาก็มาเกิดนะครับ พอเกิดปุ๊บเนี่ย ฝนไม่ตกเพิ่มนะครับ มันทำให้พวกหนอน เสียงเอียง นกกาเหว่าเอย นกพิราบนะครับ ไม่นกอยู่อะ อ่ะ ต่อ คือมันทำให้หนอนนะครับ ที่มันมากับความชื้นเนี่ย มันไม่ได้มาทำลายนะครับผม มันถึงได้แบบสะอาดไงครับ ฝนตกแล้วก็ฝนก็หยุดไปนะครับ เอาไหนอีก อันนี้ คือดอกนี้แบบสวยมาก ขาวสะอาด บางคนบอกว่าใส่ถุงมือน้อย <laughs> เจอ เดี๋ยวไปจับทากอะไรอย่างงี้ครับผม คือผมใส่ถุงมือไม่ถนัดอะ ผมอยากจะจับเห็ดนะครับ ผมก็เลยไม่เอาถุงมือดีกว่าครับ นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปก็ล้างมืออยู่ดีครับผม ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ตัวแมงก็มากินด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ ก่อนที่ผมจะไปหาต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับ ดอกที่ผมยังไม่ตัดขานะ แล้วก็ใหญ่ๆ นะครับผม อย่างเช่นดอกนี้นะครับผม เห็นไหม มันอลังการมากอะ คือมันเพอร์เฟกต์ มันพอดีมากนะครับ ดูสิ ดอกมันคือมันบานแล้วมันก็แน่น มันแบบ <laughs> บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะครับ ผมออนซอนอะ ออนซอนอีหลีนะครับ มาถูกที่ถูกจังหวะจริงๆ นะครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณในบุญของเรา ขอบคุณในความโชคดีนะครับ ที่มาเจอ เดี๋ยวผมจะรีบตัดขานะ แล้วก็เราไปลุ้นอีกที่ที่หนึ่งนะครับผม ก็มีบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วก็เราจะเจอเพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ตอนนี้ผมตัดขาเห็ดแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเจอกันครับ นี่แหละ นี่แหละ ถ้าเกิดเขามีเขาจะอยู่ในนี้แหละครับ ถ้าเกิดไม่มีคนเห็นก่อนนะ เพราะมันอยู่ติดถนนเลยนะครับ สิได้หน้าแตกอีหลีแหละเด้อ บัดเด้อ มันไม่มีอะครับ <laughs> หน้าแตกคักๆ เห็ดครับ เกิดให้ผมหน่อย อย่าทำขายขี้หน้าข้าแบบนี้ ดอกหนึ่งก็ได้ เอา ดอกหนึ่งก็บ่มีติ โอ๊ย ตาย ก็บอกแล้ว ตรงที่เราว่ามันจะมี มันกลับไม่มีนะครับ ตรงที่เราว่ามันน่าจะไม่มี มันก็จะมี อะไรอย่างเงี้ย เอา ตกหลุม ขวยขี้โปม ผมว่ามันต้องมีแหละ แต่มันยังไม่ให้ผมเห็นเฉยๆ ยังต่อสู้ เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ข้างทางอะครับ ถ้าเกิดมันมีอะ ผมว่าคนเขาคงจะเก็บไปแล้วมั้ง ผมละนายเห็ดป่านี่เด้ แค่ในคนหน้าแตกเนาะครับ โอ้ อุตส่าห์ว่ามีหลายคักๆ เด้อวะ ดอกเดียวก็บ่มีเนาะครับ เห็ดอันนี้ก็มีครับผม เห็ดหนังไก่ก็มีนะ ไม่ใช่หนังไก่สิ เห็ดเนื้อไก่ปะ เห็ดแม่ไก่หรือเปล่าครับ เขาเรียกกันอะ แต่มันมีภาษาเดนมาร์กอยู่นะครับผม มันเป็น Porsvampe นะครับ จริงๆ ก็ทานได้ แต่ว่าปกติผมไม่เคยเอาไปนะ ด้วยความที่ว่า ผมว่ามันมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันเยอะอะ มันใหญ่อะครับ เนี่ยเห็นไหม คือแค่หาเห็ดแบบอย่างเงี้ย มันก็เยอะอยู่แล้ว พอผมกลับไปบ้านเนี่ย ผมก็ขี้เกียจทำนะ ทำความสะอาดโน่นนี่นั่นนะครับ ก็เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมผมไม่เอา ลูกแบล็คเบอร์รี่นะครับผม เต็มไปหมดเลย ของฟรีแล้วก็ชอบครับผม เดี๋ยวว่างๆ นะครับ ผมจะออกมาหาแบล็คเบอร์รี่แล้วก็ทำแยมนะครับ ส่วนบลูเบอร์รี่ที่เก็บมาจากสวีเดนนะครับ ผมก็ได้ทำแยมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีวิดีโอวิธีการทำแยมให้ดูด้วยนะครับ โอ้ย ปักมือนะครับ นี่ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ผมก็ได้เห็ดเกือบเต็มตะกร้านะครับผม อาจจะไม่ได้เต็มนะ แต่ว่าก็พอใจมากแล้วนะครับ เป็นดอกเห็ดที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เท่าที่เก็บมาเลยนะครับ ไม่มีหนอนไม่มีอะไรเลยนะครับ ถือว่าโชคดีของปีนี้ก็ว่าได้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปสบายๆนะครับ เก็บเห็ดธรรมดานะครับผม ในคลิปต่อไปถ้าเกิดมีคลิปสาระผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาไปเช่นเคยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมและก็ติดตามนะครับผม รักทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ไปทำอาหารอะไรนั้น เดี๋ยวก็ต้องรอชมแล้วกันนะครับผม ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย